ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมมาขยี้เรื่องราวในวงการบันเทิงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยนะว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากๆสำหรับ Clubhouse toxic หรือว่าเป็นคลับเฮาส์นรกก็ว่าได้นะคุณผู้ชมค่ะเป็นการที่บูลลี่คน บูลลี่คนภาคอีสานบูลลี่เรื่องราวที่เกิดขึ้นต่างๆนานามากมายค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะไม่บูลลี่ใครวันนี้เราจะภาคภูมิใจเจ็ดดารานักแสดงไทยที่โด่งดังไกลไประดับโลกและสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาและเธอเหล่านั้นมีสายเลือดเป็นคนอีสาน สิ่งที่สำคัญนั่นคือความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศคนอีสานแต่ละคนนะคุณผู้ชมต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นคนที่น่ารักอัธยาศัยดีและมีความเพียรพยายามในการทำตามฝันทำตามความฝันของตัวเองเริ่มต้นกันที่ซุปเปอร์สตาร์กันคนแรกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นคือน้องลิซ่าหญิงสาวค่ะผู้ตามความฝันของตัวเองโด่งดังมากๆในระดับเอเชียโด่งดังมากๆในระดับโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเธอเป็นเด็กสาวจากจังหวัดบุรีรัมย์เธอภาคภูมิใจในความเป็นอีสานและสิ่งที่สำคัญมากๆเธอทำให้ชาวโลกได้เห็นและมองมาที่จังหวัดบุรีรัมย์บ้านเกิดของน้องลิซ่าและหลายๆคนอยากจะมาเที่ยวบุรีรัมย์ สาวคนแรกค่ะสายเลือดอีสานมาดูคนที่สองกันบ้างดีกว่าหนุ่มคนนี้ก็ไม่ธรรมดาพระเอกชื่อดังระดับประเทศตอนนี้มีผลงานระดับโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับน้องเวียร์ ศุกลวัฒน์ชายหนุ่มคนนี้เป็นชายหนุ่มจากจังหวัดขอนแก่นค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะว่าอัธยาศัยของน้องเวียเนี่ยดีมากๆรวมไปถึงการแสดงถ่ายทอดเรื่องราวความเป็นอีสานได้ดีมากๆเช่นกันน้องเวียมีเสน่ห์มากเวลาพูดภาษาอีสานนะคุณผู้ชมเรารอเลยผลงานระดับโลกเร็วๆนี้ได้ดูผลงานของน้องเวียอย่างแน่นอนมาอีกหนึ่งคนดีกว่าคุณผู้ชมค่ะคนนี้ก็โด่งดังไกลมากๆนะนั่นคือน้องณเดชน์คูกิมิยะชายหนุ่มคนนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความภาคภูมิใจในสายเลือดของอีสานอย่างมากตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมเราเนี่ยนะ นึกถึง น้องณเดชน์จะนึกถึงชาวจังหวัดขอนแก่นเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนขอนแก่นหน้าหล่อน่ารักแบบนี้เกือบทุกคนเลยค่ะคุณผู้ชมมาคนต่อไปนางเอกสาวของเรากันบ้างน้องมินพีชยาค่ะหญิงสาวที่มาจากจังหวัดขอนแก่นเช่นกันขอนแก่นนี่เขาเป็นเมืองผลิตคนดีเอ้ยคนหน้าตาดีกันทั้งนั้นเลยนะน้องมินพีชยาค่ะเป็นอีกหนึ่งสาวค่ะที่โอ้มีโอกาสได้ไปเดินในงานเทศกาลต่างๆในเวทีระดับโลกกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมรวมไปถึงค่ะผลงานที่เราได้เห็นได้ผ่านตาไปเนี่ยการร่วมงานกับต่างชาตินะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแฟชั่นต่างๆน้องมินก็ทำได้ดีมากเลยทีเดียวค่ะมาคนต่อไปกันดีกว่าในสายของกีฬากันบ้าง คุณพ่อสมรักคำสิงห์ชายหนุ่มจากขอนแก่นนะรวมไปถึงคุณบัวขาวค่ะนักมวยระดับโลกมาจากจังหวัดสุรินทร์สองคนนี้ค่ะเราขอมัดรวมกันเลยเพราะว่าเป็นชายหนุ่มสายเลือดของกีฬาและชื่นชอบเรื่องของการแสดงในวงการบันเทิงทั้งคู่ก็ทำได้ดีกันเลยทีเดียวนะมาอีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมคนนี้ก็ดังมากๆเลยนั่นคือคุณหม่ำจ๊กมกค่ะชายหนุ่มจากจังหวัดยโสธรเป็นความภาคภูมิใจของคนอีสานเป็นความภาคภูมิใจของเอ่อเขาเรียกว่าคนที่รักคุณหม่ำมากๆเพราะคุณหม่ำเนี่ยนะมีโอกาสได้ร่วมงานนะไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่นำไปฉายต่างประเทศหรือว่าการ present ว่าตัวเองเนี่ยคือคนอีสานในแบบฉบับของหม่ำจ๊กมกได้ดีเลยทีเดียวและคนที่เจ็ดของเราค่ะคุณผู้ชมนี่คือน้องออมสุชาหญิงสาวคนนี้นะเกิดที่พิมายนครราชสีมาค่ะตอนนี้น้องออมสุชาเนี่ยก็ดังไกลไปไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประเทศจีนนะแล้วก็แถบเอเชียคนจะรู้จักออมสุชาอย่างมากนี่เป็นแค่บางส่วนของคนสายเลือดอีสานเท่านั้นคุณผู้ชมที่ตามความฝันของตัวเองและโด่งดังไกลไประดับโลกแบบนี้นะบอกเลยค่ะว่าหยุดในการเหยียด ชาติพันธุ์ของพวกเรากันเองหยุดที่จะมานำเสนอเรื่องราวแบบนี้หยุด Clubhouse Toxic เถอะค่ะแล้วชีวิตเราจะมีความสุขวันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายช่องทางด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook YouTube และ TikTok Search ไปได้เลยที่ Maya Hot News รวมไปถึงค่ะรับชมกันสดๆผ่าน Facebook Live ของเราที่ Maya Live ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแค่นั้นยังไม่พอค่ะคุณผู้ชมคะหน้าจอทีวีรับชมขยี้บันเทิงได้ด้วยนะที่ช่อง ห้าสิบสอง เอส ดี Maya Hot News ของเรานี่แหละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปแล้วค่ะ